ณ ห้องประชุมปางสีดา ศูนย์ราชการจังหวัดสระแก้ว นายภัครธรเทียนชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว เป็นประธานในพิธีกิจกรรมวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลของจังหวัดสระแก้ว โดยมีกลุ่มตัวแทนจากภาครัฐ ภาคเอกชน เยาวชน ภาคประชาชน และสื่อมวลชน เข้าร่วมกิจกรรมกว่า ห้าร้อย คน กิจกรรมในงานประกอบด้วย ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว นำกล่าวประกาศเจตนาต่อต้านการทุจริต จัดนิทรรศการต่อต้านคอร์รัปชันสากล การแสดงละครสั้น ต้านโกง และโชว์การกล่าวสุนทรพจน์ โดยผู้แทนเยาวชน